สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่พร้อมกัน เลย
Thứ không liên quan đến không đồng thời.
ก็เท่านี้มันก็นอกเหนือสรรพสิ่งพร้อมไปอยู่
Thế thôi nó đã vượt ngoài mọi thứ đồng thời rồi.
แล้ว ไอ้การว่านอกเหนือสรรพสิ่งพร้อมไป
Cái sự vượt ngoài mọi thứ đồng thời
อยู่แล้วก็แสดงว่ามันดับล้างว่างล้างไปพร้อม
nó cho thấy rằng là tách rửa rồi, không rửa rồi.
แล้วในขณะ นั้น ล้อมสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่พร้อม อะไรทุกอย่าง
Thứ không liên quan đến không đồng thời luôn.
ใต้ดินบนดินบนฟ้าใต้น้ำบนน้ำ
Dưới đất, trên đất, dưới nước, trên mặt nước,
ในสรรพ สิ่ง เท่านั้น แหละ
không khí,
ไม่มีอะไรเยอะเลยแต่ว่าให้มันเป็นเท่านั้นเองใช้ให้มันเป็น
có mọi.
ถ้าใช้เป็นก็
Nhưng mà hãy
ลงตัว หมด
cho nó được
ทุกประโยคลงตัวหมด
tất cả mọi câu.
อยากไม่เอาต้องไม่เอาเองนี่ ก็พร้อมเลยทุก
Từ không lấy cái không lấy luôn, đồng thời luôn mọi thứ,
อย่างเลย เนาะ พร้อมกันเหมือนกัน
đồng thời như nhau.
ต่อไปมันก็รวดเดียวรวดเดียวรวด เดียวไง
Sau này nó sẽ nhanh chóng, nhanh chóng, nhanh chóng.
มันไม่เป็นต้องอย่างนี้ซะก่อน ต้อง
Nó không phải là cần như này trước đã, cần như trước đã,
ก่อน ตั้งซะก่อน ไม่รวดเดียว รวดเดียวโปรดแบบรวด เดียวรวด เดียว
dự định trước đã, thì nó là nhanh chóng luôn, tức thì.
ฉับพลัน อันนี้เราว่าเราฉับพลันใน การตก
Đấy gọi là tức thì trong sự nhập tạng phục.
ก็สังสวัสดิ์มันมีอยู่ตลอด เวลา
Luân hồi này nó có trong mọi thời.
แค่ฉับพลันเนี่ยมันยัง
Thì hồi tức thì thôi.
ช้ากว่า <laughs> สังสารวัฏที่มันมีอยู่ตลอดเวลา
Ở đây nó luân hồi nó có trong mọi
แต่นั้นเนื้อหาเนี่ยมันต้องเสถียรกันก็ต้อง
thời. Cái cốt tủy này là cân bằng,
ตลอดเหมือนกัน
cần phải mọi thời.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวต้องไม่เกี่ยวเองก็ตลอดนะ
Thứ không liên quan đến cái không liên quan mọi thời.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ ไม่ก็ตลอดนะมัน
Thứ không liên quan với không mọi
จึงเสถียรกันกับสังสารวัฏที่
thế thì mới cân bằng với luân hồi mà nó có trong mọi,
มันมีอยู่ตลอด เวลา เสถียรกันแบบล้างกัน
cân bằng nhau theo cách chuyển.
ถ้าเราเผลอไปตั้งสักนิด เดียวมันก็เริ่มมีเวทนามี
Nếu mà chúng ta chỉ bất cẩn tí là tí thôi thì đã bắt đầu cảm thọ và chướng ngại.
นิวรณ์แล้ว ถ้าเราเผลอไป แช่ ไปทรงสภาวะ
Nếu chúng ta bất cẩn đi thiền, đi duy trì trạng thái hoài trong tâm hay là bất kể cái gì đi chăng nữa
นอกใน จิตอะไรก็ ตามทีสักหน่อย มันก็เริ่มเวทนา แล้วเริ่มนิวรณ์แล้วเริ่มทนยาก
bắt đầu cảm bắt đầu chướng ngại, bắt đầu khó chịu rồi.
ทีนี้จากไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเองนี่มันตลอด
Từ đây từ không liên quan đến cái không liên quan mọi thời.
ถ้ามันตลอดมันก็คลายช่วยกันตลอดหลุดช่วยกัน
Nếu mà mọi thời nó sẽ giải tỏa giúp nhau mọi thời.
ตลอด มันไม่ใช่การเอาอะไรมา ทรง
Nó không phải là sự lấy cái gì để mà duy trì,
มาอยู่มายึด
để mà ở,
หรือว่าล้างภพล้างภูมิ
nó gọi là rửa cõi, rửa kiếp.
ตัวค่อยทรงสภาวะ จิตสภาวะอะไรก็
Cái cố duy trì trạng thái tâm, trạng thái nào đi
ตามทีมัน เป็นภพเป็นภูมิในตัวทรงเอง
thì nó là cõi là kiếp trong cái duy trì.
ก็แล้วลักษณะที่โดดอยู่ มันมี กับกระแสหรืออะไรก็ซ้อนมาใน
ในขณะตรง
ขณะส่ง
ได้หมดเลย เราก็รวดเดียวเลย เพราะมันซ้อนอยู่แล้ว
Khi mà
ประการ แรก ก็สมุทัย
đã chồng
ซ้อน
tiên là liên
ตัวเองซ้อนตัวเองต่อไปก็หลายๆตัวก็มาซ้อนไปด้วยกัน
rồi sau này rất nhiều thứ nó chồng vào
เวทนาของหลายๆ ตัวจะมาร่วม
cảm thọ
ด้วยช่วยกันซ้อน
là nó có rất nhiều cái nó chồng vào,
นิวรณ์จากหลายๆตัวก็จะมา ร่วมด้วยช่วยกัน
nó đến từ rất nhiều,
ซ้อน เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ของใครจริง เป็นสากลไง
nó không phải của ai, nó là của vũ trụ,
เป็นสากลหมด
nó đều là của vũ trụ.
อย่างเราทรงอย่างเงี้ย สภาวะจิตสภาวะธรรมอย่างเงี้
Nhưng mà nếu chúng ta đi duy trì thế này cái
ยมันก็ไม่ใช่ว่าของเรา จริงที่ทรง
thái tâm thân trần pháp nó không phải là của chúng ta
มันยังเป็นสากลเป็นภาวะที่เป็นสากลตัวอื่นก็มาร่วมซ้อนนี้ด้วยร่วม
nó là người khác thì cũng đi vào để cùng nhau duy trì.
ทรงด้วย ทุกอย่างมันไม่มีความ เป็นของใคร
Thấy mọi
จริงเป็นสากล
nó không có cái sự của ai thật sự, nó là phổ
โดยตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา
quát vũ trụ ở trong chính nó mọi thứ.
มันเป็นสากลโดยสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา
Nó là phổ quát vũ trụ bởi tự tánh của nó mọi thứ, nó không có cái gì mà là
มัน ไม่มีอะไรที่มันเป็น เจ้าของอะไรจริง
chủ của cái gì thật,
มันไม่มีลิขสิทธิ์ของจริง
nó không có cái quyền thật sự.
มัน คือสากลอยู่ตลอดเวลา
Nó nghĩa là phổ quát mọi
เหมือนกับโลกธาตุเนี่ย มันไม่ได้เป็นของ
nó giống như cái thế gian luân hồi này, nó không phải là của ai thật sự mà nó là của vũ trụ, nó cũng giống thế.
ใครจริงเป็น สากล ก็เหมือน กัน แม้แต่การแช่ การทรง
Kể cả là cái sự chìm, sự duy trì của mỗi một ảo tưởng dính mắc, của mỗi một nhân khổ,
ของแต่ละอุปทาน แต่ละสมุทัย มันก็ไม่ได้เป็นของอุปทาน
nó cũng không phải là của ảo tưởng dính mắc thật sự.
ไหน จริง มันยังมีอุปทานตัวอื่นมาร่วม ด้วยช่วยกันซ้อนช่วยกัน
Nó đôi lúc là cái ảo tưởng dính mắc của người khác, nó cũng giúp nhau bám, giúp nhau duy trì.
ทรงช่วยกันก่อ ช่วยกันยึดไปด้วยกัน สากล สากลและอุปทาน
Vũ trụ của ảo tưởng dính mắc,
เวลาล้าง
สากลเลย
nó là vũ trụ phổ quát
ทุกอย่าง
mọi thứ,
เหมาะถือเหมาะถือเหมาะถือ ทุกอย่างทุกอย่าง รวดเดียวล้างพร้อม กัน
nhanh chóng rửa đồng thời.
เราจะไปเลือกล้างทีละอย่างสองอย่างละทีละอย่าง สองอย่างมันก็ไม่ทันสังวัฏ
Nếu mà đi chọn rửa từng thứ từng thứ một và đi rửa từng thứ từng thứ một thì không kịp với luân hồi.
มันก็มัน ไม่ เสถียร มันหนักมันไม่ balance มัน เหลื่อมล้ำถ้าไม่
Cân nặng nó không
balance ก็แสดงถึงความเหลื่อมล้ำ
nếu mà nó không cân bằng thì nó cho rằng là nó chênh.
เวลาล้างก็ต้อง เสมอ กันไปเลย
Khi mà rửa thì cần phải bình đẳng,
ไปล้างไปเลย
rửa đi rồi,
ไม่เหลื่อมล้ำ ไม่ก่อนไม่หลังพร้อมกัน
không chênh lệch,
เลย
không trước không sau, đồng thời luôn,
ไม่มีก่อนไม่มีหลัง
có trước không có sau, đồng thời luôn.
พร้อมกันเลย มันก็เหมือนคำว่า ตรัสรู้พร้อมอ่ะ
Nó cũng giống như là giác ngộ đồng thời, cắt đồng thời,
ตัดพร้อมกัน ไม่มีอะไรตัด ก่อนตัดหลังอะไร
không có cái gì cắt lìa ra khỏi cái gì.
คุณจะตรัสรู้พร้อม ได้อย่างไรคุณก็
Mà đi giác ngộ đồng thời như thế nào thì cần phải nghe cái mật mã tốt
ต้องฟังรหัส ในดีๆ ของการตรัสรู้พร้อมมันคืออะไร
của cái sự giác ngộ đồng thời nó nghĩa là gì.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่
Thứ mà không liên quan đến không hay không, đồng thời luôn mọi thứ.
พร้อมกันเลยทุกอย่าง ตรัสรู้ช่วย พร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời.
ถ้ามันจะฟังรหัสในพวกนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปตัดพยายามตัดพร้อม
Nếu mà
กันยังไงก็ไม่
không nghe cái mật mã cái điểm này và rồi sẽ đi
พร้อมหรอก ไอ้ทีละ อย่างสองอย่าง
cố gắng cắt từng thứ từng thứ một.
ถ้าเผื่อมีกายมีจิตมีสังสารวัฏอยู่ ก็ยังมีตัวทรง
Cha hỏi rằng là cái phần mà có thân, có tâm, có luân hồi thì nó cũng phải có cái duy trì của nó.
คื อ เมื่อมันมีกายมันมีจิต อยู่เนี่ย
Nó có thân, nó có tâm này.
ถ้าหากว่าในฐานะ การอุปโลกเข้ามาเป็นสื่อโปรด
Nếu như mà có cái sự, nếu như mà trong cái đặc điểm mà giả hợp lên để là phương tiện,
คุณก็มีในฐานะของ การ อุปโลกโปรด
nếu mà nó là trong cái đặc điểm của sự giả hợp lên để cái độ
นะ ก็ล้างไป พร้อมกายพร้อม
thì nó sẽ rửa đi, đồng thời cùng thân cùng tâm nó sẽ rửa.
จิตก็ล้างไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ ไม่ไหม้กันตลอด
Thứ mà không liên quan với không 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 mọi thời,
เวลา ก็คลายช่วยหลุด ช่วยกันไปว่างล้างช่วยกันไป
giải tỏa giúp, giải thoát giúp,
ตลอดรูปนาม
trống không rửa giúp mọi
กายจิตในนอกรูปนอกรูปในนามนอกนาม
thân ngoài thân trong, danh ngoài danh trong,
ใน จิตนอกจิตใน
sắc ngoài sắc trong,
จิตในก็จิตตัว เองจิต
tâm ngoài tâm trong, tâm ở trong, tâm bản thân, tâm ngoài tức là tâm luân hồi.
นอกก็จิตสังสารวัฏ รูปนอกก็รูปที่เรียกว่าตัวเองรู
Sắc
ปนอกก็เรียกรูปของสังสารวัฏรูป
trong thì gọi là sắc của bản thân,
ในก็เรียกรูปของตัวเองที่เรียกว่ารูปตัวเอง
sắc trong, sắc trong ấy mà gọi là sắc của bản thân, gọi là sắc của bản thân, sắc ngoài gọi là sắc của luân hồi, rửa đồng thời.
รูปนอกรูปในก็ ล้างพร้อมกัน ฉะนั้นที่อุปโลกขึ้น มาเนี่ย
Vì thế khi mà đã giả hợp lên,
ถ้าอุปโลกขึ้นมา หลง ก็ต้องเอามาทรงมา
nếu mà giả hợp lên để mà ảo tưởng, để mà duy trì, để mà trì, nó mới gọi là giả hợp lên ảo tưởng.
แช่มาทรง อุปโลกมาหลง ถ้าอุปโลก มาเพื่อโปรดสัตว์ไอ้รูปนาม
Nếu mà giả hợp lên nhằm để cái độ chúng sinh cho dù thân tâm này
นี้กายใจนี้มันก็เป็น เพียง แค่สื่อ
chỉ là phương tiện,
เฉยๆแหละ
thì mỗi là phương
สื่อเปล่าๆรูปเปล่าๆนาม
tiện đơn thuần, phương tiện đơn thuần, danh sắc đơn thuần.
เปล่าๆ มันจะไม่มีผู้สร้าง ไม่มีผู้เสวยผล
Nó sẽ không có cái người tạo tác, không có cái người thọ quả
ซ้อนด้วยอะไรด้วยก็สิ่ง ที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกัน
đồng.
ก็เท่า นี้
Như là thứ mà không liên quan tới không hay không đi cùng với nhau.
มันก็ อาจจะไปล้างกรรมสายที่ เคยตกค้างมาของผู้โปรดที่มัน
Thứ này thôi ấy, nó đã rửa cho cái
ซ้อนรูปซ้อนนามมากี่ ภพกี่ชาติเขาอุป
tập khí thói quen của người tế độ mà đã
โลกมาใหม่มัน ก็อาจจะซ้อนใหม่แล้วอย่างเงี้ย
giả hợp lên chồng vào bao đời bao kiếp.
มันก็จะล้างทุก กรรมสายเก่า
Nó sẽ rửa các cái tập khí nghiệp thói quen
ประจำรูป ประจำนาม ประจำกายประจำจิตที่เคย อุปโลกมาแล้ว
mà nó cứ thường xuyên ở trong thân trong tâm.
ติดมายึด มันก็ถูกแล้วมันก็ล้าง พร้อมกัน หมดนอกจากตรัสรู้พร้อมอย่างนี้
Kết luận là nó sẽ rửa đồng thời hết, giác ngộ đồng thời.
แค่ นุสติ
Chỉ mỗi niệm
ล้างไป
rửa niệm.
นั่นแหละมันจึงจะตลอดได้
Như thế thì có thể mọi thứ.
แต่ถ้าไปใช้ วิธีอย่าง
Nhưng nếu mà đi sử dụng các cái cách khác, có trước có sau, cần phải như thế này, cần phải như thế kia, thì nó không thể nào mà mọi thời được.
อื่นมีก่อนมี หลังมีต้องอย่าง นั้นมีต้องอย่างเนี้ย มันไม่สามารถ จะตลอด ได้หรอก แล้วก็พร้อมไม่ได้เพราะว่า
Là bởi vì
การที่มันกำหนด อะไรขึ้นมามันก็สิ่งที่มันเป็นสิ่ง
cái sự mà xác định cái gì lên
ที่
thì nó là cái thứ
เรียกว่าเล็ก น้อยในตัวมันเอง
mà gọi là
มันเป็นสิ่งที่ เกิดการเฉพาะในตัวมันเองนั้นมันจะพร้อมกันไม่
nhỏ bé trong bản thân. Nó sinh cái sự cụ thể trong bản thân, nó đồng thời không được và nó mọi thời cũng không được.
ได้แล้วก็ตลอด ไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่มันจะ ตลอด
Vì thế thứ mà mọi thời được
ได้เนี่ย มันจะต้องไม่มีรูป แบบที่เป็นการเฉพาะ
thì cần phải không có cái hình tướng của sự cụ thể,
ไม่มีคติที่ เฉพาะคติ
không có cái quan niệm cụ thể trong quan niệm,
ไม่มีตัวกำหนดที่ เฉพาะตัวกำหนดมันไม่มี
không có cái xác định cụ thể trong cái xác định, không có, cần phải là cái xác định rửa chính cái
มันต้องเป็น ตัวกำหนดล้าง ตัวกำหนดเอง ทิฏฐิก็ล้างทิฏฐิเอง
tư tưởng rửa chính cái tư tưởng.
ก็เหมือนกับบัญญัติล้างบัญญัติ เอง
Nó cũng giống như là ngôn ngữ rửa chính cái ngôn ngữ, niệm rửa chính niệm.
นุ สติล้างนุสติเอง มันไม่ใช่นุสติ เพื่อนุสติ
Nó không phải là niệm nhằm để niệm.
แต่นุสติเพื่อนุ สติมันก็จะ
Nếu mà niệm nhằm để niệm thì nó sẽ trở thành
เกิดการเฉพาะ ขึ้น แล้วมันไม่สามารถจะกลายเป็นสิ่งที่
sinh cái sự cụ thể lên và nó không thể nào trở thành cái thứ
เรียกว่าตรัสรู้ ช่วย พร้อมกัน
mà gọi là giác ngộ giúp đồng thời,
คลายช่วยหลุด ช่วยพร้อมกัน
giải tỏa giúp, giải thoát giúp đồng thời.
มันเป็นไปไม่ได้
Nó là như thế không được.
นี่เราก็ต้องมาฟัง ในสิ่งที่เป็นนุสติล้างตัวนุ
Vì thế chúng ta cần phải nghe trong cái thứ mà là niệm rửa chính cái niệm,
สติเองทิ้งตัวนุสติเพื่อ สลายตัวกำหนด
niệm rửa chính cái niệm. Nó gọi là giải thể cái xác định,
ตัวกำหนด สลายตัวกำหนด
cái xác định giải thể cái xác định.
แต่ทำไม ต้องกำหนด
Nhưng mà tại sao phải xác định?
เพราะ ว่ามันจะเป็นสื่อล่อ
Bởi vì nó là phương tiện.
มันเป็นล่อ
Nó là phương tiện.
มันสายล่อค้า ล่อ
Mồi nhử. Cái sự chìm,
การแช่การทรงเนี่ย มันเป็นทั้ง
sự duy trì nó có phải là nghiệp chướng không?
ตัวสร้าง
Nó vừa là cái tạo
กรรมสร้าง วิบากและตัว เสวยกรรมวิบากอยู่ ในสิ่งเดียวกันนั่น
nghiệp, tạo nghiệp chướng và cũng là cái thọ nghiệp, thọ nghiệp chướng, nó là một thứ,
เลย สิ่งเดียวกันนั่นเลย
nó là một thứ
มันสร้างใหม่ด้วย
và cũng tạo mới nữa.
สายล่อฟ้า
ล่อเลย คือตัวทรงอ่ะมันเป็นตัว กรรมใหม่
Cái duy trì nó là cái nghiệp mới nữa,
ด้วย แล้วก็รับผลของกรรม ด้วยทั้งเก่าแล้วใหม่สอง
và rồi cũng nhận quả của nghiệp,
เด้งเลยนะ
cả cũ cả mới,
ตัว ทรงเนี่ย
cả hai nữa. Cái duy trì
หนึ่งก็คือมันเป็นตัว
trước tiên ấy,
กรรมในตัวมัน เอง ด้วยเนี่ยณเวลา
nó là cái nghiệp ở trong bản thân nó, ở trong giây phút nó
นั้นมันอุปทานกรรมณ เวลา นั้นหนึ่ง
gọi là ảo tưởng dính mắc nghiệp.
สองมันก็รับผลใน
Hai,
ตัวทรงด้วยณเวลานั้น
nó nhận cái quả ở trong cái duy trì
ด้วยผลปัจจุบัน สามรับผลอดีตด้วยมันจะล่อเห็นไหม
ngay trong hiện tại. Thứ ba, nó nhận quả của quá khứ nữa.
ตัวทรงปัจจุบันมันจะล่อ
Cái duy trì hiện tại
ตัวอดีตขึ้นมาอีก
nó sẽ
เสวยผลเสวยผลเสวยผล
thu cái quả của quá khứ đến nữa, quả nghiệp của quá khứ.
นั่นก็ล้าง
Như thế hết rồi.
คือไม่ต้องคำนึงถึงเหตุถึงผลแล้ว สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไป
Nghĩa là không cần phải quan tâm đến quả, đến nhân nữa rồi.
เลย ไม่เกี่ยวไป
Thứ mà không liên quan tới không nhân, không liên quan ngay cả chính cái không liên quan luôn mọi thứ.
ก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง ก็ไปเลยทุกอย่างไม่ต้องคำนึงเหตุผลอะไรแล้ว
Cần phải quan tâm đến quả cái gì nữa.
ไม่ต้องมีสารตั้งต้นแล้วไปเลย ไม่ต้องอย่างนี้ซะก่อนแล้วอย่างนั้นซะก่อนแล้วต้อง
Không cần phải như này trước đã, không cần phải như này trước đã, và rồi mới kết luận đi luôn.
ค่อยอะไรไม่ไป เลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไป
Thứ mà không liên quan tới không nhân luôn mọi thứ.
เลยทุกอย่าง ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว เองไปเลยทุกอย่าง
Không liên quan chính cái không liên quan luôn mọi thứ.
ไม่งั้นมันช้าไป
ไม่งั้นมันช้าไป
Nếu không thì nó chậm.
ไม่ทันกัน เหมือนกับว่าสังสารวัฏเนี่ย มันป่วย
Nó giống như cái luân hồi,
เต็มที่แล้วมันอาการโคม่าแล้วสังสารวัฏเนี่ย
nó đã cái triệu chứng của nó hôn mê rồi.
ดังนั้นคุณก็ ต้อง
Thế
ไม่ต้องไปวินิจฉัยโรคแล้วอ่ะ
không cần phải đi
คุณไม่ต้องไปวินิจฉัยสมุทัย
chữa bệnh nữa rồi,
สังสารวัฏ แล้วคุณรู้
người không cần phải đi chữa trị cái nhân khổ của luân hồi.
ว่าคุณมียาดีว่าคุณเป็นยาที่ล้างสมุทัยอยู่แล้วเองก็ล้างแน่ๆอยู่แล้วคุณก็
Kiểu gì
ล้างไปเลย
người đã có cái trí mà để rửa đi nhân khổ rồi thì người hãy rửa thôi, không cần phải đi chữa trị cái nhân khổ của luân hồi.
ไม่ต้องไปวินิจฉัย สมุทัยสังสารวัฏเป็นยังไงแล้วไม่ต้องแล้ว คุณรู้แล้วว่าอย่างเนี้ยมันเป็นตัวการล้างสมุทัยทุกรูปแบบคุณก็ไปเลย
Người đã biết rằng là như thế này ấy, rửa mọi nhân khổ trong mọi hình tướng, niệm rửa niệm, thì người hãy làm luôn như thế.
นุสติ ล้างนุสติ นุสติล้าง นุสติ ใช่ไหม นี่ขยัน
Nó nằm ở chỗ chăm chỉ,
ขยันขยันมาหาบนนะ
chăm chỉ niệm.
ใคร
พ่อ
ที่ตื่นขึ้นมาจากนรกเนี่ย เราให้ระดับเราไม่ทราบว่าเขาขาวหรือยังมันจะเป็นลมฝุ่น
มันจะค่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆมันอยู่ที่กรรมเขาหนักหรือเบาถ้ากรรมเขามัน
จะไป
พร้อมที่จะคลายออกจากกรรมก็ขาวขึ้นทันที มันจะไม่เหมือนกันหมดทั้งหมู่ทั้งหลายแต่ถ้าเราช่วยต่อเนื่องมันก็ขาว เราล้างต่อเนื่องยังไงก็มันเขาก็โดนล้างเรา ล้างต่อ
Nếu mà chúng ta cứ rửa liên tục thì họ cũng sẽ bị tẩy rửa.
เนื่องปลดต่อเนื่องมัน แค่ขาว แต่ที่แน่มันต้องพ้นจากเวทนาหนักๆมาก่อน นิวรณ์
Nhưng mà trước tiên ấy, chắc chắn là phải thoát ra từ cái cảm thọ, cái chướng ngại.
การแรกก็พ้น นั้นมาก่อน แล้วถ้าเราโปรดต่อเนื่องแล้วเขาตามเราต่อเนื่อง มัน หนีไม่พ้นก็วางตามแน่
Nếu mà chúng ta tế độ tiếp tục thì sẽ rửa đi.
ถ้าเขาตามเรา เราโปรดไปแล้วเขานึกถึงเราอยู่
Và rồi họ sẽ theo chúng ta.
เรียบร้อย
Nhưng mà chúng ta tế độ họ rồi họ cũng sẽ chú ý chúng ta.
เราโปรดไปเขาก็ไม่ได้รับ แต่ธรรมชาติพอไม่ว่าหมู่เราใดเมื่อได้รับการโปรดแล้วมันดีขึ้นยังไงก็ต้องนึกถึงผู้โปรด แล้วมันก็เลยได้รับผลต่อเนื่อง เขาตาม
Họ đi theo.
เขารู้ว่าเขาได้ดีเพราะอะไรเขาก็ตาม
Họ biết được rằng là họ tốt là bởi vì cái gì thì họ
เขาได้ดีจากใครเขาก็ตาม
được tốt từ ai họ sẽ theo.
ก็การเรียกคือการโปรดที่ต่อเนื่อง
Nó đến từ cái sự tế độ liên tục.
ที่หลวงพ่อดึงขึ้นจากทะเลใต้มหาสมุทร
Và lục kho lôi lên từ dưới lòng đại dương,
ดึงขึ้นมาเป็น
lôi lên
เอาขาวขึ้นมาก็ขาวขาว
đến nơi thì trắng hết rồi,
ก็ดึงขึ้นมาเขาก็มา หาหมด
lôi lên, họ đến gặp ta.
แล้วก็ยังเป็นนุสตินึกถึงกันอยู่เรื่อยๆเมื่อคุณนึก ถึงกันอยู่เรื่อยคุณก็
Và cũng vẫn còn là cái niệm mà nghĩ tới nhau liên tục. Khi mà người nghĩ đến nhau liên tục bằng niệm thì nó sẽ giải
คลาย ตามกัน เพิ่มมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้น จากเดิม ได้ฟังคุณได้ยิน
tỏa càng nhiều.
ก็มากขึ้นมากขึ้นจากเดิม
Như thế thì nó sẽ càng nhiều nhiều thêm hơn cũ.
นี่แหละที่มันอลังการก็เพราะแบบนี้
Đấy, gọi là tráng lệ các cõi.
เวลาท่านใช้อนุภาพล้างแต่ละ
Nhưng mà ta sử dụng anu pháp rửa
ครั้งทุกอย่างพร้อม
mọi thứ đồng thời,
ใต้ดินบนดิน ใต้น้ำบนน้ำ
dưới lòng đất trên mặt đất, dưới nước trên mặt nước.
กลางกลางคืน ทุกคนก็เหมือนกัน
Mọi người cũng giống nhau,
ทุกคนก็เหมือน
mọi người cũng giống nhau,
การโปรดมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเอง
rồi sẽ tự thành một cuối cùng.
พร้อมกันอะไรก็พร้อมกันอะไร ก็พร้อม
Cái gì thì cũng đồng thời, cái gì cũng đồng thời.